คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม แล้วก็ใครที่ไปเที่ยวก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมช่วงปีใหม่ก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆกันทุกคนนะครับ โอเคไปวันนี้เราอยู่กับค่าย Pragmatic Play นะครับผมกับLeprechaun Carol นะครับผม เกมไอพีแคระนะฮะ โอเคไปก่อนเริ่มเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม โอเคช่วงนี้ ในกลุ่มมันเงียบเหลือเกินนะครับผมมีกลุ่มพูดคุยนะก็เข้ามาคุยกันได้นะครับผมไม่กัดนะฮะ ไป ก่อนเริ่มเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคนี่ก็เล่นเกมแบบแนวออกธีมคริสมันก็เลยคริสต์มาสมาแล้วผมก็เล่นแบบธีมปีใหม่ปะ มาวันนี้เราพางบไปอยู่ที่ 4,500 บาทนะท่านผู้ชม เริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะไป bet ที่ 20 บาท เดี๋ยวเราไปดู รูปแบบเกมก่อนนะ โอเครูปแบบเกมใช้ scatter 3 ตัวมีไอตัวนี้ Y 2 ตัวนี้ตัวจ่ายแพง แล้วก็จะมีโหมดเลือกตัวไวโอลินเพื่อเป็นรางวัลเงินสดท่านผู้ชม เนาะ โอเคระหว่างการหมุนจะถูกเพิ่มลงในจอตำแหน่งสุ่มอ๋อ Y มีแบบสุ่มด้วย มี Y ขยายด้วยเหรอ โอเคอย่างงี้ก็ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ไป เกมนี้ไม่มีซื้อฟรีสปินท่านผู้ชม bet เอาเลยฮะ ไปเริ่มกันเลย อย่ามา bet 20 บาทแล้วเข้า scatter นะไม่เอานะตกใจเลยนะ ใจเย็นพ่อใจเย็นพ่อ4,500เราจะได้กำไรกับเกมนี้กลับไปหรือเปล่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยตัวแพงโผล่เฉยกำไร ไม่กำไรเมื่อกี้ได้กำไรมา100 เดียว ไปต่อกันเลยครับผม เรียบร้อยเข้าหรือเปล่า ไปเรียบร้อยแล้วครับผม3 ฟรีสปิน มาครับผมเราจะได้เป็นตัวโอ้โหได้คิวเป็นตัวใหญ่แต่ได้วายมา ไม่จ่ายวะ ไม่จ่ายวะได้ A ตัวใหญ่แล้วยังไง โอเค ได้มานิดหน่อย350 บาท ยังไม่กำไรท่านผู้ชมอีกไม้หนึ่งป่ะ ไม้สุดท้ายเป็นยังไงครับไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายเลข10 very good ครับผม very good ครับ very good กำไรเท่าไหร่เองวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหกำไรพัน กำไร500เลยนะ ได้กำไรกลับมาทั้งหมด500ท่านผู้ชม ไปเราไปกันต่อเลยด้วยเลยเราเพิ่ม bet ขึ้นเหนือนะเราทบ bet ขึ้นเหนือนะท่านผู้ชม ขอทบ bet ไปที่40 บาทนะ ไปครับผม อีกรอบเมื่อกี้มันเทิงอยู่นะ มาเดี๋ยวรอบนี้เราจะได้กี่บาทนะท่านผู้ชม ผม หวังให้ scatter เข้ามากเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยววายขอตัว เยี่ยม แตกนอกว่ะ แตกนอกก็มาว่ะท่านผู้ชม หวังให้ scatter เข้าอีกสักรอบหนึ่งนะ ปึ้งยังได้ แตกนอกไม่หวั่นไม่ไหวแล้ว 1,050 บาท เอาแล้วท่านผู้ชม จากวันนี้ผมมาแล้วว่ะ scatter ไม่เข้าแต่กำไรมารัวๆครับผม scatter ไม่เข้ากำไรมารัวๆครับแตกนอกว่ะท่านผู้ชม ผม bet ไปที่ อีก50รอบอะ เกมนี้มี feature ตัว Y มาสุ่มนี่แหละไอตัวขยายเนี่ยมาสุ่มเนี่ยแม่งคือแบบ ถ้า Y ลงนี่คือยังไงก็การันตีจ่ายแน่ๆ ชอบเหลือเกินนะเกมขยายสัญลักษณ์เนี่ย แต่ตอนนี้เราเหลือ จะตามทุนแล้วนะจะตามทุนแล้วนะถ้าไม่ได้ scatter หรือไม่เข้าไอตัว ขยายสัญลักษณ์นะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งค้างเพราะอย่าเพิ่งค้างเพื่อน โอ้จะค้างแต่หัววันแล้วมั้ง มาครับมาครับมาครับขยายไปขยายช่องหลังซะด้วยเลข10ยังได้อยู่ 1,500 ป่ะ ถือว่ากำไรอยู่นะท่านผู้ชม มาอีกทีที่เป่าอีกทีไปเป่าอีกที เป่าสักทีไหม มาเดี๋ยวผมกดเองดีกว่าท่านผู้ชม ผมกดเองดีกว่า ตอนนี้ก็ได้กำไรมาอยู่นะกำไรมาพันนี่ได้กำไรมา เท่าไหร่เองอะ700ป่ะ เสียดายนะไม่มีไอคนแคระโผล่แถว3เดี๋ยวผมขอทบเบ็ดขึ้นหน่อยท่านผู้ชม สัก2ไม้ ปึ๊บไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เฮ้ยทำไมเบ็ดสูงไม่ค่อยจะแบบโบ๊ะบะเลยวะ หรือมันไม่อยากจ่ายเราหนักคุณท่านผู้ชม นี่อุตส่าห์เล่นเบ็ดสูงเลยนะแต่ให้ท่านผู้ชมดูกันดีดิ แตกสวยๆท่านผู้ชมดูหน่อยดิ bet แพงเนี่ย เล่น bet แพงก็มีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะ จ่ายน้อยเหมือนกันนะท่านผู้ชม เพราะมันเราจ่ายหนักไป แต่ผม อยากแบบตุ้มตามเลยไง ถ้ามาก็มาแบบโบ๊ะบ๊ะไปเลยครับผม bet 90 บาทนี่คือมานี่มาแบบตุ้มทีเดียว แน่แน่ แน่ๆครับตอนนี้แน่ๆโดนแดกแน่ๆครับผม โดนแดกแน่ๆครับจังหวะนี้กูโดนแล้วกูโดนแล้วกูไม่น่าท้าทายอำนาจมืดเลยครับผมตอนนี้ อาหือ ผมโดนแล้วท่านผู้ชมผมโดนแล้วผมโดนแล้ว เดี๋ยวเราจะ bet ไอตัว bet 90 บาทนี่ สัก30 รอบ มันต้องมีกำไรผมมาซะบ้าง มันต้องมีกำไรผมมาบ้างแหละท่านผู้ชมนะ bet 90 บาทไม่มีอะไรโผล่นี่คือง่อยมากเลยนะฮะ โอ้โหไม่มีจริงเว้ยเฮ้ย ไม่มีจริงดิ ขอ10 รอบพอ10 รอบไม่เกิดนี่ต้องลด bet แล้วนะ เท่าไหร่ครับผม144 บาท น้ำตาจะไหลท่านผู้ชม ผมลด bet เลย20 บาทนะ20 บาทผมตามสัก จัดไป100 รอบครับผม บันเทิง บอกเลยบันเทิง มา 4,500 หรือ 1,200 เนี่ยโอ้โหโดนแดกยับยับแล้วจังหวะนี้ โอ้ช่วงแรกๆให้ดีเหลือเกินนะช่วงหลังนี่ บาลัยจับเลยอะ อะไรครับเนี่ยผมโดนแล้วท่านผู้ชม อ๋อ แม่งเอ้ย ไม่น่าพลาด ไม่น่าพลาดไปเล่นเบ็ด90 บาทได้หมดเร็วเลย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอย่ามันนี่นะ โอเค grand combo 3หมุนป่ะ เฮ้ยแต่จริงน่าจะไปสุ่มมันน่าจะไปสุ่มเงินนะไม่เข้าโหมดสุ่มไวโอลินเลย ตัวแพงป่ะขอตัวแพงๆหน่อยดิ โอ้เขาไม่จ่ายนะท่านผู้ชมเขาไม่จ่ายผมอ่ะ โอ้ยผมเซ็งเลยนะถ้าไม่จ่ายเนี่ย ขอตัวแพง เอ้ยมันต้องอย่างนั้นเพื่อนเท่าไหร่เอง เท่าไหร่เอง950 บาท ตามทุนอีกเยอะ ตามทุนอีกเยอะท่านผู้ชม เล่นหนักเองอะ เล่นหนักเองก็โดนเองกู โอ้โหบันเทิง บอกไม่น่าห้าว คิดจะฆ่าคิดจะ ลิ้นพันลิ้นพัน คิดจะห้าวมาหุงข้าวเป็นยังครับ โดนดีครับจังหวะนี้ คิดจะห้าวคิดจะห้าว เล่นเกมไม่ควรห้าวท่านผู้ชม <laughs> ยิงเล่นสล็อตนี่ไม่ควรห้าวจริงสล็อตถ้าห้าวก็จะเป็นแบบผมนี่แหละครับผม เดี๋ยวเราจะมาเล่น bet 20 บาทไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม จริงๆตอนแตกรอบแรกคนพอนะ <laughs> ไม่พอเวยเด้อ อยากแตกหนักอยากแตกหนักไงเป็นไงล่ะอยากแตกหนักกูโดนหนักเลยทีนี้กูโดนไอ้ผีแคะเล่นแล้ว กูโดนผีแคะเล่นแล้วจังหวะนี้ โอ้โหท่านผู้ชมผมโดนแล้วผมโดนแล้ว ผีแคะมันเอาคืนมันเอา 2,000 มันคืน บอกไอ้โง่เล่น90 บาทเล่นทำไม กูดูเป็นคนโง่ไปเลยตอนนี้ ถ้าใครที่คิดจะเล่นอย่าเล่นแบบผมนะผม <laughs> มันดูโง่เกินไป แม่งเอ้ยด่าตัวเอง โอ้โหแม่ง เราเล่นเบ็ด20 บาทนี่แหละท่านผู้ชม ได้เท่าไหร่300ดูท่าจะไม่ฟื้นแล้วว่ะดูท่าจะไม่ฟื้นแล้ว ไม่ฟื้นแน่ๆเลยจังหวะนี้ไม่ฟื้น ฟื้นเปล่า เอออย่าขอเป็นสุ่มไวโอลินบ้าง โอ้ใจแอนใจแอนซิโบอีกแล้ว ปัง จ่ายบ้างเถอะจ่ายบ้างเถอะจริงๆจ่ายบ้างเถอะโอ้ไม้แรกไม่จ่ายเหมือนเดิมเอาจ่ายว่ะจ่ายว่ะไม้แรกจ่ายไม้แรกจ่ายโอเคไม้แรกยังจ่ายอยู่ ไม้ที่สองก็จ่ายหน่อยไม้ที่สองจ่ายหน่อยจ่าย โอเค มันจ่ายคือรัวๆเลยท่านผู้ชมเมก้าว่ะ เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ จ่ายคืนหน่อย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวแพง โอ้ไม่ไหวอีกตัว เซนเซชันแนลครับผมโอ้ฟื้นฟื้นผมฟื้น ผมฟื้น ผมบอกเลยผมฟื้นอย่างนี้ผมฟื้น อย่างนี้ผมฟื้น ผมตามครับจังหวะที่ผมตามละผมตามเงินคืนครับผมตามเอากำไรคืนก่อน จะตามเอากำไรคืนนี่มันก็ยากเหมือนกันนะท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วหมดนี้มาแล้วเป็นไงเสียตังค์เยอะจนมันให้สุ่มอะครับผม ท่านผู้ชมว่าไหน ผมชอบวันนี้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย 1,000 ว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่อง มันให้ผมกลับว่ะท่านผู้ชมโอ้โห เดี๋ยวตามทุนอีกไม่เยอะเดี๋ยวตามทุนอีกไม่เยอะผมเล่น bet 20 บาทผมไม่ไปไหนละ เล่น bet แพงแล้วโดนเยอะเหลือเกิน สุ่มอีกเปล่าสุ่มอีกเปล่าสุ่มอีกทีเปล่า โอ้กว่าจะเข้าสุ่มไวโอลินนะ อู้แต่ได้รางวัลสูงสุด 1,000 ว่ะฟื้นว่ะท่านผู้ชม นึกว่าจะไม่ฟื้น ไม่งั้นตามไม่ได้แล้วนะเนี่ย ไม่งั้นตามต่อไม่ไหวแล้วนะฮะเมื่อนั้นหมดแรงทันทีเลยนะ เดี๋ยวเราจะตามเอากำไรกลับมาให้ได้ท่านผู้ชม หรือมันจะเป็นการขาดทุนแล้ววะเนี่ย ผมขอรัวๆเลยแล้วกันนะ เราจะเอา bet 20 บาทไปฟื้นให้ได้ท่านผู้ชม bet 90 บาทมันไม่ฟื้นเราต้อง bet 20สงสัยจะไม่ฟื้นแล้วจังหวะนี้ไม่ฟื้นแล้วกูโดนอีกแล้ว ไอ้แคะเล่นกูแล้ว ฟื้นมาได้แป๊บหนึ่งมันเล่นผมแล้วท่านผู้ชม มันเล่นเราแล้ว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 ไม่ มายิงมายิงมายิงมา อีกตัวเดียวไฟเอาสกัดเอ้ย เรียบร้อย 2,500 เดี๋ยว โอ้ ไฟออฟสกายครับผม มาสุ่มตังอีกแล้วมา รอบนี้กำไรพอรอบนี้ได้กำไรเราจบนะครับผม เมื่อกี้มันเกิดจากตรงนี้ผมขอตรงนี้แล้วกันนะรอบนี้300 บาท โอ้โหไม่น่าเลือกน่าจะเลือกตัวบนนะ ปัง โอเคครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็กำไรไม่มาก แต่ดีกว่าไม่ได้ ไปก็ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้ครับผมเราได้เห็นทุกฟีเจอร์อย่างน้อยได้เห็นทุกฟีเจอร์ให้ผู้คนให้ ท่านผู้ชมได้เห็นทุกฟีเจอร์ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมเอาตังค์นี้ไปหมุนเกมอื่นต่อก่อนนะเก็บไปแล้วครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ
Make it clap.